อาหารฉันหยุดคิดถึงมันไม่ได้เลยหรือเออใช่ฉันก็เลยไปที่ตู้เย็นแล้วฉันก็เปิดช่องใส่เนื้อออกมารู้จักใช่ไหมรู้ในนั้นมีอะไรเหรเดี๋ยวจะบอกให้ว่าในนั้นมีอะไรนายรู้จักเอบคอนเมเปลิลหรือเปล่าที่มีรสเมเปลิลที่มีรสเมเปลิลรู้ใช่แล้วแล้วฉันก็เลยเอามันออกมาแล้วฉันก็คิดว่ารู้แลนี่ของโปรดของใครฉันไงฉันก็เลยปลาดเรียบ ต้องล้อเล่นแนๆ,ๆไม่ไม่ได้ล้อเล่นรู้ไหมแล้วฉันก็เห็นเ,ออเนื้อวัวในนั้นด้วยนะใช่แบบเออสเต็กแบบว่าเนื้อชุ่มฉ่ำฉันก็เลยกินมันด้วย <c oughs> แต่ว่าฉันก็ยังกลับไปที่ตู้เย็นอีกรอบ <c oughs> เมื่อไม่กี่นาทีก่อนแล้วก็ทำสุดยอดเมนูขึ้นมานายต้องชอบแนะ่ ฉันเอาไก่มาเหรอแล้วฉันก็ใส่ชีสลงไปด้วยแล้วก็ปอะมันด้วยปอด้วยอะไรเหรอฉันปอะมันด้วยอาหารแ,แมวดาวซิแล้วไงต่อแล้วไงต่อแล้วฉันก็เอาไปให้แมว